โลกหมุนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่ผันเปลี่ยน แต่สิ่งที่ไม่หมุนเปลี่ยนไปเลย คือความรู้สึกดีๆ ที่พาลอยล่องไปสู่ห้วงความทรงจำที่สวยงาม มันคือความทรงจำที่ลอยมากับเสียงนาฬิกาปลุกในตอนเจ็ดโมงเช้า ทำให้หวนคิดถึงการได้ตื่นมาแต่งตัวไปโรงเรียน การได้เริ่มต้นวันใหม่ที่ไม่อาจรู้ได้เลยว่ามีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าบ้าง แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังคงรู้สึกอบอุ่นใจ แค่เพียงได้คิดถึงสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่คิดถึงเมื่อไหร่ ก็ทำให้ยิ้มได้เสมอ
อืมสวยเลย
และนี่คือกาลเวลาอันเป็นที่รักของฉัน สุวิภาดา จรสี่ศูนย์ศูนย์สาม สุไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งอะไร เรียนตกซ้ำชั้นด้วยซ้ำ <laughs> แต่มันก็ทำให้ได้มาเจอกับคนคนหนึ่ง ที่ทำให้วันธรรมดาธรรมดากลายเป็นวันที่พิเศษขึ้นมา
<laughs> ซื้อน้ำมาฝาก
อืมขอบคุณนะ
จินอ่านอะไรอยู่อ่ะ
อืมภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทย
สุอ่านเนี่ย
ยัง <laughs> มันเยอะอะสุขี้เกียจอ่าน
อืม
ขอกินไว้ได้ไหม
ได้เลย
อืม แล้วสินเคยเห็นยักษ์ปะ
อืม อะไรอ่ะไม่เห็นน่ากลัวเลย
โอ้ ไหนมาถึงลองทำสิ อาปาก อาปากเร็ว
อ่า กลัวเลย
<laughs>
วันเสาร์เจอกันที่นี่นะ
วสิน
เอ้า
<laughs> วสินรับนะ
คืออะไรอ่ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เหรอ
ใช่
ได้ยินหรือยังอ่ะ สุ วันนี้สินขอไปส่งสุที่บ้านได้ไหมอ่ะ
อืม สุจะให้ไปก็ต่อเมื่อ วสินไม่ปล่อยมือจากแก้วนี้นะ
อืมสัญญา
วสินจับไว้แน่นๆเลยนะ
สุเป็นไงบ้างอ่ะ เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย อยู่กับวสินสนุกดีออก <laughs> แล้ววสินกลับบ้านไปทำอะไรอ่ะ
อืมก็ คงเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
เล่นกีตาร์เหรอวสินเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ
อืมก็ ก็เพิ่งหัดเล่นอะไรเงี้ยอืม
ไปมาเล่นให้สุฟังบ้างสินะ นะวสินนะ
อืม
นะ
ก็ได้
สัญญานะ
อืม
ก่อนจบมศห้าสุต้องได้ฟัง อืม ส่งสุแค่นี้แหละ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สุ อย่าลืมนะ สามทุ่มอ่ะ วิทยุช่องเดิม
อืม
ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการดังดวงหฤทัยในทุกๆวันเสาร์สามทุ่มเริ่มต้นคืนอันแสนหวานถึงคุณวิภาดาสินเว้นที่ว่างในเฟรนชิพให้สุจะรอสุมาเขียนนะ
น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้ หวานหวานละไม นี่แหละใจของเธอ ซ่อนใจฉันไม่กล้าเสนอเกรงว่าฉันจะเก้อเธอรักก่อนได้ไหม หากรัก บอกมาค่อยๆขวัญฉันจะลอยเลี้ยวไปไกลแสนไกล โธ่เอ๋ยขวัญมันคงหวั่นไหวยามที่เห็นเธอใกล้ใจฉันสั่นละเมอ
กลับมาแล้วค่ะ
สุเอ้ย คือ ยายลูกอาการไม่ค่อยสู้ดีนัก เราต้องย้ายไปอยู่บ้านคุณยายสักพักใหญ่ๆเลยนะลูก เดี๋ยวหนูไปเก็บของที่จำเป็นนะ
เราจะไปกันเมื่อไหร่เหรอคะ
พรุ่งนี้ลูก
พรุ่งนี้เลยเหรอคะ แม่พรุ่งนี้มันวันปัดฉิมสุ แม่เลื่อนออกไปสักวันสองวันไม่ได้เหรอคะ
แม่นอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว อยู่ต่ออีกคืนใจแม่ต้องสลายมากแน่ๆเลยลูก
แม่แต่สุยังไม่ได้ลาเพื่อนเลย แม่จะให้สุไปแบบนี้เลยเหรอ ทำไมแม่ไม่ถามสุก่อนน่ะ
ไปเก็บของที่จำเป็นนะลูก
แม่ไม่ฟังเลยอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักนะฮะ การเดินทางของชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่สุดท้ายแล้ว มันก็เป็นอีกบทหนึ่งของเรื่องราวมากมาย บทเพลงนี้แด่การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตเราก้าวเดินต่อไป
รักโนรักไม่จริง ถูกทอดทิ้งใจหายรักโนรักกลับกลาย สิ้นสลายไกลคมรักโนรักต้องตรม สุดระทมคมคืน รักโนรักไม่รอ เฝ้างอนงอรอฟื้นรักโนรักไม่คืน ชื่นเป็นช้ำคำสวนเราโนเราเฝ้าครวญ เมื่อรักรวนลับล วง
สุ ทำอะไรอยู่อะลูก ตั้งใจเชียว
หาที่อยู่เพื่อนน่ะแม่
แน่ใจเหรอว่าหาที่อยู่เพื่อน
อืม หาที่อยู่เพื่อนจริงๆ
กอดไว้ให้ใจฉันข้ามแล้วฉันจะตามติดเธอไปทุกทาง บ่ายเย็นเช้าสายยามรุ่งสางมอบใจรักเคียงข้าง จะไม่สางรักเธอ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับรายการ ดังดวงหฤทัย จดหมายจากทางบ้านวันนี้ส่งมาถึงคุณสุ สุ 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 การดา ถึงแม้ฤดูกาลจะเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำในใจ
ความพยายามที่จะส่งเสียงไปให้ถึงคนคนหนึ่งต้องใช้ความอดทนขนาดไหนกันนะ
ยังชัดเจนเสมอ
เสียงนั้นจะมีวันส่งไปถึงเธออยู่ไหม
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่าการรอคอยนั้นคุ้มค่าเมื่อมีผู้รอเสมอ แล้วพบกันใหม่ครับ
เรามาช่วยกันเป่าเค้กเร็ว
ดีใจจังปีนี้ เป็นปีใหม่ที่เราได้เป่าเค้กกันพร้อมหน้ากันเลยนะแม่
เออลูก นี่ก็นานแล้วนะ บ้านที่กรุงเทพอ่ะยังไม่มีใครมาขอซื้ออีกหรอ
ไม่มีเลยนะแม่ นวลว่าข้อมูลมันต้องผิดแน่ๆเลย เป็นปีแล้วนะ ไม่มีใครแม้แต่จะติดต่อมาเลยนะแม่
งั้นไม่ต้องไปขายมันเก็บไว้ดีกว่า เผื่ออนาคตสุอ่ะ จะทำงงทำงานจะได้ไม่ต้องมาหาที่อยู่ใหม่
ฉันก็ขี้เกียจให้มันไปทำงานโรงงานเท่านั้นเอง แน่
เขาจะเจรจาเรื่องสันติภาพกับนี้ได้ครับ คงลำบากครับ เพราะอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟัง และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการใหม่ประจำวันเสาร์สามทุ่มค่ะ รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งที่ดี
แม่ สุได้รับเข้าทำงานแล้ว แม่
ฮะ
ดูนี่เร็ว ดูนี่เร็ว
ยินดีด้วยนะลูก
พี่ละละนาด้วยดูดิ
ลูกแม่เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
สุ สุสบายดีไหม สุขสันต์วันเกิดนะสุ อยากบอกสุต่อหน้าจัง ว่าสินดีใจแค่ไหนที่ชีวิตนี้ได้รู้จักสุ แต่สินไม่รู้เลยว่าจะไปตามหาสุได้ที่ไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุจะได้ฟังเทปนี้หรือเปล่า ที่สินเคยสัญญากับสุไว้อะ ว่า สินจะเล่นกีตาร์ให้สุฟังอะ สินก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นให้สุฟังเลย วันนี้ สินขอทำตามสัญญาที่สินเคยให้กับสุไว้นะ อืมเปิดตาได้
เฮ้ย ลาลานา ว่าสิรู้ได้ไงว่าสุชอบอ่ะ เฮ้ย โอ้ขอบคุณนะวสิน
การที่เราได้พบกันครั้งแรก มันอาจจะเป็นเพราะ พรหมลิขิต แต่สินอยากให้สุรู้ไว้นะว่า ครั้งต่อไปที่เราได้เจอกัน มันเป็นเพราะสินกำหนดมันขึ้นมาเอง
อยากรักแต่ใจไม่กล้า คิดมาเนิ่นนานรั้งรอ ท้อถอย จะพลอยเสียดาย สักวันเข้านาย จะเจ็บใจนะ น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้ ฝันหวานละไม หลับในความสัมพันธ์ มอบใจของเธอให้กับฉันตราบชั่วนิดนิรันดร์จะยึดมั่นรักเธอ
อ้าวผมวสินทองดีจรหกสามห้าแปดอันนี้ภรรยาฮะภรรยาผมครับ
สุวิภาดาจรสี่ศูนย์สามค่ะ
อ้าวภูมิกับลูกสาวผมอยู่ไหนครับ อ้าวแล้วเอ้ยมีคนมีคนคนอยู่ไหนครับเนี่ย โอเคครับเอ้ ยิ้มหน่อย
ปิดกล้องแล้วนะคะ